สวัสดีครับนี่ก็เป็นคลิปตัวที่2ของเกมกระดานสามก๊กนะครับมันชื่อเต็มว่าอะไรไม่รู้นะไพ เรตหรืออะไรเนี่ยผมไม่รู้นะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามันเป็นเกมกระดานสามก๊กอันนี้ก็เล่นมาแล้ว5 วันนะ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะเล่นมาแล้วประมาณ6 วันนะครับ นี่เป็นคลิปตัวที่2เพราะว่าคลิปตัวแรกเนี่ยผมว่าผมจะเอา ID ที่เล่นในแท็บเล็ตตัวนี้นะครับนี่บันทึกในแท็บเล็ตนะครับ เพราะฉะนั้นภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วย เอาไปเล่นใน BlueStacks เพื่อที่จะรีวิวนะครับตัวแรกแต่ว่าใน BlueStacks เนี่ยผมไปกดใส่ ID ผิด พอผมใส่ ID ผิดเข้าไปเนี่ยมันก็ ล็อกไปเลยนะผมลบ เกมลงใหม่ก็แล้วล้างข้อมูลก็แล้ว restart คอมก็แล้วเพื่อที่จะให้มันรี ID ใหม่เนี่ยมันไม่รีฮะมันล็อกเลยฮะ ผมก็หมดปัญญาก็เลยรีวิวตัวแรกไปเป็น ข้อมูล ทั่วไปนะฮะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรข้อมูลนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับตอนนี้ก็จะมาทำให้ดูว่าที่ผมว่าผมได้ ทำและเล่นไปแล้วจนมี เวล ขุนศึกนะเวล3หรือว่า3ดาวเนี่ยก็เพราะว่าได้มาจาก quest เล่นครบ5วันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนเล่นครบ5วันเพื่อนก็จะได้นะครับสำหรับ ID ใหม่ คราวนี้เรามาดู ลูกบาศก์ที่ผมว่าผมได้ลูกบาศก์จักรพรรดินะที่ว่าสะสมมา นี่นะครับลูกบาศก์จักรพรรดิคือขั้นสูงสุดนะสิ่งที่ผมไม่อยากได้ก็คือซูมาเต็กโชผมไม่เอา <laughs> ผมขอเป็นทองเนี่ยผมอยากได้แต่ผมไม่เคยได้เลย หรือเป็นหยกนะฮะส่วนไอ้เจ้า ขวดเคลือบนี่ผมไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรจริงๆ เพราะฉะนั้นขอเปิดตัวอื่นก่อน อันนี้ก็จะเปิดลูกบาศก์หยกก่อนนะครับก็ได้เงินนะ ต่อไปก็ลูกบาศก์หยก เอาละครับต่อไปลูกบาศก์จักรพรรดิ มันให้ไอ้สิ่งที่ผมไม่ชอบอ่ะ ได้ยากจริงๆเลยไอ้เจ้า อะไรอะทองเนี่ยได้ยากไอ้เคลือบเนี่ยเอามาทำอะไรวะเนี่ย เพื่อนท่านใดรู้นี่บอกด้วยนะไอ้สารเคลือบเอามาทำบ้าอะไรเนี่ย ที่เหลือเราก็เปิดต่อนะเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดได้แค่3ลูกนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลานะของสีทองนี่ใช้เวลาถึง20ชั่วโมงนะลูกบาศก์สีทองก็มีโอกาสที่จะได้ลูกบาศก์จักรพรรดินะครับแต่ว่า ถ้าได้ก็ต้องใช้เวลาอีก40ชั่วโมงนะก็เปิดบางทีก็ไม่คุ้มนะก็เปิดไปเถอะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันจะได้ซูมาเต็กโชนะซูมาเต็กโชเนี่ยเอาไปอัปเกรดขุนพลนะครับ เอ้ยผิดนะอัปเกรดขุนศึก นี่นะครับซูมาเต็กโชที่ได้มาจากลูกบาศก์หยกเมื่อกี้ พื้นที่เก็บไม่พอนะครับปล่อยมันหายไปนะเราไม่สนใจมันอยู่แล้ว คราวนี้มาทำ quest นะครับ quest ครั้งแรกก็คือให้เราเปิดนะครับ quest นี้ก็จะรี4 ทุ่มอย่างที่เคยบอกนะครับ นี่ครับ quest ก็จะมี quest ที่สู้กับผู้เล่น3คนนะก็ได้ไอ้3รอบนะครับ แล้วก็ quest ที่เอาให้เราเปิดขุนศึกนะครับ1ตัวนะครับ การเปิดเนี่ยใช้20เพชรไอ้20ทองนะครับแต่ว่าถ้าเปิดแล้วก็จะได้คืนมา15ทองนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นกับผู้เล่นได้ก็จะได้ใหม่5ทองก็สรุปว่าไม่ได้ไม่เสียเพราะฉะนั้นการสะสมเงินของผมก็เลยยากนะครับยาก เนี่ยตอนนี้สะสมได้เท่าไหร่เอง80นะฮะความจริงวันนี้ก็น่าจะได้ที่จะเปิด100ตัว ไม่ใช่100ทองเพื่อจะเปิด ขุนพลสัก10ใบนะความจริงมันก็ ค่อยๆไปนะไม่ได้เปิดแล้วกันเพราะว่าคิดว่าเปิดทีละ10มันไม่คุ้มนะ ก็จะเปิดเอานี้เพื่อเอา quest นะครับ4ดาวในใหญ่หวังเนี่ยไม่เคยได้ไงเปิดมาตั้ง5วันนะ6วันแล้วนะเปิดทุกวันนะไม่เคยได้ ได้แต่2ดาวเนี่ยครับ basic เลย แล้วขุนศึกเนี่ยไม่มีอัปเกรดเริ่มขั้นดาวนะฮะ ไม่มีนะหัวข้อนั้น คราวนี้ก็จะมาเปิดขุนพล คือทหารที่เอาไปร่วมรบด้วยโดยใช้หยกที่ผมไปได้มาจากการสู้ ในด่านทั่วไปนะคือด่าน AI นะด่านทั่วไป อันนี้ก็ได้โอกาสที่จะได้พวกขั้น B น้อยนะครับน้อย หมด สำเร็จไปแล้ว2ก็เหลืออัปเกรดใช่ไหมโอเค อัปเกรดขุนพลก็คือเอาพวกซูมาเต็กโชมาอัปเกรดนะผมจะอัปเกรดด้วย เอาซุนกวน5ดาวนะครับไอ้3ดาวนะครับ มาอัปเกรด โดยเอาซูมาเต็กโชอัปเกรด เพราะว่า3ดาวเนี่ยน่าจะเลเวล max ที่30นะครับ โหเลเวลขึ้นน้อยฮะ งั้นอัพแค่ดาวเดียวเอาแค่ quest พอ เพื่อจะเห็นว่าขุนพล ซุนกวนเนี่ยมันมีค่าอัตราฟื้นฟูเลือดนะครับ ที่36แต่ว่าพอเราขุนพลเราไปลงบ่อมันก็ฟื้นฟูแค่เท่าไหร่22ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันฟื้นฟูเลือดเนี่ยมันอะไรยังไงของมันนะผมไม่เข้าใจ ผมมึนกับมันจริงนะ มันเกี่ยวในหมวดไหนหมวดโชคดีได้ฟื้นฟูเลือดหรือว่าหมวดไปลงบ่อแล้วได้ฟื้นฟูเลือดนะครับ แล้วก็ คราวนี้ก็มาอัปเกรดนะครับขุนพลเพื่อที่เอา quest นะครับ ขุนพลเราก็เลือกตัวที่1ให้ตรงกับกลุ่มของ ขุน อันนี้เขาชวนเล่นนะไปเข้าเล่นก่อน เอาล่ะได้เล่นนะฮะ <laughs> ผมไม่เอาอะไรไปด้วยผมจน การเล่นเนี่ยก็แล้วแต่บางทีก็2คน3คนนะ4คนก็แล้วแต่นะครับ ช่วง2ทุ่ม4ทุ่มเนี่ยคนจะเข้ามาเล่นเพราะว่าเขาจะมาเข้าเอา quest กันครับ quest 5ทองนะครับ คราวนี้เราก็จะเล่นนะครับก็จะมีให้เรียกว่าทหารมากสุดก็ชนะคือคนอื่นน้อยแล้วก็มีเมืองที่เป็นเมืองหลวงนะครับ5เมืองนะครับแล้วก็ ชนะแล้วก็เมืองติดกัน3ที่นะครับ2เมือง3ที่ชนะนะครับคราวนี้ถ้าเราต้องการดูเขาเราก็ไปกดที่หน้าเขาเนี่ยเราก็จะดูว่าทหารเขาเป็นยังไงนะส่วนใหญ่ก็จะแพ้นะครับ แล้วก็มาดูกันว่าจะเล่นนานเท่าไหร่นี่เริ่มที่ประมาณที่ผมจะเวลานะครับ ก็คราวนี้ก็ไม่พูดอะไรมากนะขอลุยอย่างเดียวเลย ค่อนข้างจะใช้เวลานานมากเลยเล่นในแต่ละตา ในบางจังหวะเนี่ย10 นาทีบวกนะฮะ นี่นะเขามีลูกเต๋าดีนะเขาก็จะได้เด็ดอีกรอบหนึ่งนะแต่เราไม่มีนะลูกเต๋าเริ่มแรกของผมเนี่ยมันไม่มีมันมีแต่โชคดีโชคร้าย คนที่เขาเติมเงินก็จะไม่ได้ option ที่พิเศษกว่าสายฟรีอย่างผมนะก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ เขาซื้อลูกเต๋านะฮะ หรือถ้าขี้เกียจเล่นก็ auto นะหรือว่าจะไปธุระปะปังอะไรก็ auto ก็แล้วแต่ น่าหันไปลงเพิ่มอะไรเพิ่มโจมตีเหรอ ความจริงเมืองผมก็ไม่อยากยึดมากนะพอเรายึดแล้วเราอัปเกรดเนี่ยเขาก็มายึดซ้ำเป็นเมืองขั้นหลวงเนี่ยลำบากเนี่ยมาลงแล้วเห็นปะ แล้วก็ยึดของเราไป พอเขายึดของเราไปนะแล้วก็อัปเกรดเป็นเมืองหลวง น่ารังเกียจจริงเลย แล้วผมก็ชอบแพ้สไตล์เนี่ยแล้วก็ชอบไปลงเขาจังเลยไม่รู้เป็นไร ดวงในด้านนี้ต้องบอกว่า อนาถ บางทีเมืองเรามีตั้ง 4-5 เมืองนะครับเขาไม่ลงนะเขามี 2-3 เมืองนะเขาไม่ลงแต่เราเดินในลงเมืองเขาจัง ชีวิตมันเป็นเช่นนี้นี่เอง นี่ลักษณะการต่อสู้ของการช่วงชิงเมือง ถ้าเป็นเกมปกติก็ อาจจะต้องแบบว่าเสียตังค์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม่ลงมาไม่อยากกินเลยเดี๋ยวโดนแต่ก็เอาเถอะ <laughs> ช่างมัน คือถ้าเพื่อนมีพลังโจมตีเยอะเนี่ยไปยึดเมืองเขาเนี่ยมันก็เร็วนะอาจจะรอบเดียวนะแล้วก็ยึดได้ แต่ถ้าเพื่อนมีพลังโจมตีน้อยนะไปยึดเนี่ยอาจหลายรอบแล้วก็เสียหายเยอะนะครับ การสู้เดี๋ยวก็คงสู้ให้ดูรอบเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็โดยทั่วไปก็จะมีพลังใช่ไหม โชคร้าย ผมกดให้มันเดินออโต้ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะได้อธิบายไปเรื่อยๆซะหน่อย คือด้านนอกเนี่ยก็จะมีอัปเกรดตัวละครก็คืออัปเกรดขุนพลอัปเกรดขุนศึกก็คือตัวใหญ่ขุนศึกแล้วก็อัปเกรดขุนพลของเรานะครับถ้าขุนพลของเราเป็นหลายดาวนะซึ่ง อย่างที่เห็นเนี่ยก็มี5ดาวมา2คนข้างบนนะ ซึ่งผมว่ามันได้ยาก5ดาวต้องเติมเงินนะถ้าไม่เติมเงินอย่าหวังเลย ผมเล่นมา5วัน6วันเนี่ยนี่ขึ้นวันที่7นะครับ ผมยังไม่เคยเปิดได้เลยเกิน3ดาวเกิน2ดาวเลยได้2ดาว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  จน ชัก นะแต่ข้อดีที่ผมพอจะรับได้ก็คือ ขุนพล5ตัวที่เอาลงมาด้วยเนี่ยแม้ว่าคนเติมเงินเนี่ยจะมีขั้น S เดี๋ยวดูดิเขามีขั้นอะไร ผมไม่บอกนะบอกแต่ว่าเวล ขุนพลก็18 19ของเราเท่าไหร่วะ18 19แสดงว่าเขาเป็นขั้น B นะขั้น B ขั้น B ขึ้นไปทั้งหมด เพราะว่าถ้าขั้น C เหมือนผมเนี่ยก็จะเต็มที่แค่10นะครับ อ๋อดูชื่อก็ได้เนี่ยดูชื่อขุนพล ชื่อมันเป็นสีอะไรมันก็จะบอกนะครับ โอ้โห สีเขียว อันนี้ขั้นสีขาว กวนอูเราไปลงแช่น้ำทำไมเนี่ย เพิ่มโจมตีเหรอ กลับมาบังคับเองสิ นี่นะครับเมืองเราถูกเขายึดไปนะอัปเกรดหมดเลยนะเมืองขั้นรอง เมืองหลวงอะแล้วเราเนี่ยแหมเราจะเดินไปยึดเมืองเขาบ้างเนี่ยยากเย็นเหลือเกิน มันทอยไม่ค่อยตรงอะ การสู้นี้ก็ถ้าคุณแพ้เลยเนี่ยก็ออกได้เลยนะครับ ถ้าแพ้ ก็ทั่วไปนะ แต่ว่าการสู้ที่ได้เงิน ถ้าเพื่อนต้องการเงินเยอะนะคือเนี่ยมาสู้กับผู้เล่นเนี่ยจะได้เงินเยอะ ถ้าชนะนะ หมายถึงว่าได้ที่1นะก็จะได้รอบละประมาณ5,000 อัพนะครับ 5,000 อัพ ถ้าได้น้อยกว่านั้นก็คงจะไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แต่ว่าน่าจะได้ 5,000 อัพ นี่ถ้าเดินตกเมืองเขาเนี่ยที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยแค่2รอบก็แทบตายแล้วนะเพราะว่าแพ้ขุนพล1คือเดินตกแล้วเสียเงินเลยนะเสียทหารเลยทันที1รอบนี่ไปละเสียทหาร1รอบแล้วถ้าเรามีขุนพลอีกเราแพ้อีกเนี่ยเราจะเสียพอดีว่าขุนพลชนะก็เลยไม่เสียถ้าขุนพลเราแพ้อีกเนี่ยเวลาดวลเนี่ยก็เสียอีกรอบหนึ่งนะฮะอีก 16,000 โดยประมาณ นะครับไม่ไหว สำหรับคนที่มีขุนพลไม่เก่งนะหรือว่าขุนพลเลือดน้อยอย่างเรานะ ดูเขาสร้างเมืองกันโอ้ยเราเนี่ยอะไรวะเนี่ย คือให้คอมเล่นก็จริงนะแต่เล่นเองก็ไม่แตกต่างนะครับดวงผมนะ คือบางทีเรากะทอยเต๋าให้มันได้2ได้3แม่งกระฉูดไป10เงี้ย จะบ้าตาย อ้าวนี่โดนยึดเมืองถ้าจะหมดไม่เหลือเนี่ย ผู้เล่นบางคนก็ฉลาดนะครับเขาก็จะมายึดเมืองที่มันโตแล้วนะก็เป็นเรื่องทิกนะฮะ เราก็ว่ากันไป พอเมืองที่มันจะเป็นขุนพลแล้วเนี่ยเรายึดไปเนี่ยก็จะเป็นเมืองหลวงทันทีนะมันก็ยึดยากนะ แล้วก็เขามี ลูกเต๋าที่ดีกว่านะมันก็บังคับได้ดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ อันนี้ผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย5 นาทีแล้วนะครับ <laughs> มันไปถึงไหนอ่ะมันยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้งเนี่ย คือผมก็ชอบนะอันนี้สู้ไม่ได้ คือบางทีเรากะจังหวะแล้วเราไปตีแล้วเขามันไม่สามารถที่จะตีได้เราจะไปตีนะเสียของ ผมว่าที่ผมไปลงสีแดงแน่เลย ทอยเองก็ไปลงนะ ให้คอมมันเล่นแล้วนะ แต่ถ้าให้คอมเล่นเนี่ย เวลามันลงไปที่จุดแล้วมันได้แลกเมืองหรือว่า อะไรยังไงเนี่ย มันไม่แลกให้เรานะครับ มันมึน เอาล่มสลายไปแล้วหนึ่ง ผมอยากให้สีแดงล่มสลายอะผมหมั่นไส้สีแดง สีเหลืองล่มสลายไหม ไม่ ขอยึดสีเหลืองอะ รอบเดียวก็พอแล้ว โอ้ย มันอยู่ที่ค่าโจมตีนะครับ ว่าค่าปัญญาของสีเหลืองเขาเยอะไหม ถ้าค่าโจมตีของเราเยอะแล้วเลือดเราเยอะนะ มันก็โอ้โห ไอ้เจ้าสีแดงนี่มันได้2รอบบ่อยมากเลย อันนี้นะ ถ้าเขาสร้างเมืองหลวงได้อีก2เมืองเขาชนะ ท่าทางว่าสีแดงจะชนะนะครับ คงจะเล่นกับเขายากนี่ จบสีเหลืองไปแล้ว ผมแพ้สีแดงแน่ โชคดีได้เงินทุนทหาร โอ้ สีแดงติดกันแล้ว2เมือง นะครับ เนี่ย เมืองติดกันแล้ว เฮ้ย โอกาสแพ้สูงแล้วผม นะ ติดได้ในตาหนึ่งบ่อยมากเลยอะ ลูกเต๋านะครับ ถ้าใช้ลูกเต๋าสีเหลืองนะ ต้องไปซื้อเอานะครับ สู้ไปก็น่าจะแพ้ เพราะว่าเขามีขุนพลเก่งนะ เลือดเยอะกว่าเราเยอะเลย ส่วนใหญ่เนี่ย อ้าว ชนะซะงั้น โอกาสน้อยมากนะ ที่น้อยๆจะชนะ น่ะ ไปคืนเขาเฉย แล้วก็ถ้าเราทำอะไรกันไม่ได้เนี่ยมันจะจบใน 30 เทิร์นนะครับ นี่นะครับเขายึดเมืองได้นะโอกาสชนะก็สูงเขายึดเมืองติดกันได้3เมืองจะเห็นว่าโอ้โหเงินนี่ได้ประมาณเท่าไหร่รวมแล้ว 3,000 โอ้เงินได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าผมเคยเห็นคนเขาได้ 7,000 นะครับผมไม่รู้เขาได้ไงกัน โอเคนะครับการสู้ให้ดูเนี่ยขอสู้แค่รอบเดียวน้ำนานเท่าไหร่เนี่ย10 นาที ไม่เอา ด้านอื่น quest อื่นที่ผมค่อย มาล่าไทยทีหลังนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นการสู้กับเมืองปกตินะก็คือสู้กับ AI ผ่านด่านนะครับก็จะได้หยกนะครับหยกแล้วก็ได้ของรางวัล quest ตามด่านนั้นๆนะครับนี่นะนี่ก็ได้หยกนะฮะ quest ด่านนั้นๆเขาจะให้อะไรเขาจะบอกอยู่นะครับนี่นะครับ แล้วก็ อันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็ทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่า ก็อยากจะแค่ให้ดูว่ามันมาลุ้นด้วยกันว่าเปิดจักรพรรดิแล้วมันได้อะไร ได้ไอ้ได้ขวดไอ้นี่มาผมไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรนะ ไอ้ขวดเคลือบเนี่ย ให้ตายสิ เอาไว้ทำอะไรเนี่ย จะว่ามันเกี่ยวข้องกับ ระบบ VIP เหรอก็ไม่แน่ใจ วัตถุเคลือบ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลแล้วกันนะผมไม่รู้จริงๆผมหาข้อมูลยังไม่ค่อยได้ นะครับ เอาไว้อัปเกรดเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน จะเอาไปซื้อก็หาไม่เจอ ขุนศึกแล้วก็ไม่สามารถที่จะอัพดาวเพิ่มขึ้นได้นะจะต้องเปิดอย่างเดียว โอเคคลิปนี้ก็จบนะครับสำหรับเพื่อนที่ ติดตามก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ